นี่นะคะ เป็นบรรยากาศยามเช้าค่ะ หน้าที่พักนะคะ โอ้ ก็เห็นวิวทะเลหมอกเหมือนกันนะคะทุกคน สวยๆ ถ้าใครไม่ชอบเดินป่าจะดูหน้าที่พักอย่างเดียวก็ได้ค่ะทุกคน สวยมากๆ เซเว่นกลางวิวโฮมสเตย์ค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ บ้านจ่าโบ่ อำเภอ PangMapha จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ผู้จะพาทุกคนมานอนโฮมสเตย์กันที่บ้านจ่าโบ่ค่ะ เพราะว่าบ้านจ่าโบ่เนี่ยคนส่วนใหญ่เวลานักท่องเที่ยวมาพักนะคะ ก็จะมานอนโฮมสเตย์กันค่ะเหตุผลที่คนมาพักโฮมสเตย์เพราะว่าที่พักอะค่ะ จะอยู่แบบ หันหน้าเข้าหา ภูเขาเลยค่ะ ก็คือ ถ้าตอนเช้าค่ะ ทะเลหมอกออกนะคะ ก็จะเห็นแบบหมอกอยู่ตรงกลางนะคะ และฉากหลังก็จะเป็นภูเขาค่ะ ก็สวยงามมาก คืออยากมาตั้งนานแล้ว แต่เพิ่งได้มีโอกาสมาค่ะ ก็ที่พักที่ผู้จองในวันนี้นะคะ ก็ชื่อเซเว่นกลางวิวค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่พักกันนะคะ ว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไงค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะวิว หน้าโฮมสเตย์ค่ะ ชื่อเซเว่นกลางวิวโฮมสเตย์นะคะ ก็จะมองเห็นวิวภูเขาสูงสลับซับซ้อนกันไปค่ะ เทือกเขาสวยงามเลยค่ะทุกคน แดดแรงค่ะ แดดแรง เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้เช้าจะเห็นทะเลหมอกหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ ทางเข้าออกเซเว่นกลางวิวค่ะ เราต้องเดินไปทางนี้นะคะ ตอนแรกหาทางเดินไม่เจอที่ไหนได้ ต้องลัดเลาะเข้า ที่จอดรถข้างบ้านเขาค่ะทุกคน แต่เนื่องจากว่าตอนนี้เวลาประมาณ บ่ายโมงนะคะ ผู้มาเร็วเกินค่ะ แม่บ้านยังเคลียร์ห้องไม่ทันนะคะ ลุงเจ้าของ เซเว่นกลางวิวเลยบอกว่า สักประมาณบ่ายสองบ่ายสามค่อย มาเช็คอินนะลูก โอเค งั้นเดี๋ยวตอนนี้ก็ เดินเล่นดูบ้านพักเขาไปกันก่อนแล้วกันค่ะทุกคน บ้านพักก็จะเป็นลัดหลั่น ลงบันไดมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องพัก 1 2 3 นะคะ อันนี้ โซนบ้านพักหมายเลข4ค่ะ จะเป็นบ้านเดี่ยว อ๋อ อันนี้จะเป็นโซนบ้านพักหมายเลข10นะคะ นี่หมายเลข10ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนตัวหน่อย แต่ว่าเต็มแล้วค่ะ ผู้จองไม่ทัน อันนี้ก็ เป็นโซนบ้านพักหมายเลข5นะคะ แม่บ้านกำลังทำความสะอาดอยู่ค่ะ อันนี้พี่แม่บ้านนะคะ เหนื่อยเลยค่ะช่วงนี้เพราะว่าต้องซักหมดใช่ไหมคะ พี่บอกว่าห้อง
โควิด
ใช่ช่วงโควิดจะเหนื่อยหนักกว่าเดิมประมาณ 2-3 เท่าเลย <laughs> ช่วงนี้ลูกค้าเต็มทุกวันไหมคะ
เก็บทุกวัน
ค่ะ พี่เขาบอกว่าให้ไปดูห้องพัก9เราได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปชมก่อนนะคะ พอเข้ามาปุ๊บก็จะมีอ่างล้างมือให้นะคะ มีไม้กวาดระเบียงค่ะ แล้วก็นะคะ ของเราจะเป็นโซนที่อยู่ด้านล่างค่ะ ก็จะมีห้อง6นะคะ เบอร์6 เบอร์7ค่ะ แล้วก็เบอร์8นะคะ ส่วนห้องพักของเราค่ะ เป็นห้องพักเบอร์9ค่ะ เดี๋ยวลอง9นะคะ เซเว่นกลางวิวค่ะ เดี๋ยวลองเปิด ดูบรรยากาศภายในห้องนะคะ เดี๋ยวเปิดไฟหน่อยจ้า ว้าว ห้องพักถือว่ากว้างนะคะเนี่ย แต่ไฟมันอยู่ตรงไหนล่ะจ๊ะ นี่นะคะ บรรยากาศ ข้างนอกค่ะ พอเข้าไปก็ จะนี่นะคะ มองเห็นวิวข้างนอกค่ะ ไฟอยู่ฝั่งนู้นนะคะ อันนี้ก็ไฟ อันนี้เป็นห้องสำหรับ2คนนะคะ แต่เป็นเตียงใหญ่ค่ะ ก็คืนละ800บาทนะคะ แต่พอดีว่า ผู้นอนกัน3คนค่ะ ก็เลยบวก จ่ายเตียงเสริมเพิ่มอีก300บาทค่ะ คือปกตินะคะ เตียงเสริมเขาจะกลางให้ตรงนี้ค่ะ แต่พวกผู้ไม่เอาก็คือจะนอนเบียดกับตรงนี้3คนนะคะ ตื่นเช้ามาก็พรุ่งนี้ขอให้เห็นหมอกปังๆสวยงามวิวตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ในห้องก็มีทิชชู่นี้นะคะ ทิชชู่นี้ให้ค่ะ แล้วก็น้ำ3ขวดนะคะ มีไม้แขวนให้ ที่แขวน มีพัดลมจ้ะ มี Wi-Fi ให้ด้วยนะคะทุกคน ตามนี้เลยจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูในโซนห้องน้ำนะคะ โอ้ ห้องน้ำก็ถือว่า กว้างขวางมากเลยนะคะ ตอนโทรมาจองก็คือ หลานเจ้าของเซเว่นกลางวิวบอกว่าห้องน้ำเนี้ยค่ะ ก็คือสร้างใหม่นะคะ คือเมื่อก่อนจะต้องใช้ห้องน้ำรวมที่เมื่อกี้อยู่ทางซ้ายมือนะคะ ก็คือมีม่านให้นะคะ มีที่แขวนผ้าค่ะ มีแอร์ อ๋อ ที่นี่เป็นแอร์ระบบใหม่นะคะ ไม่ใช่แอร์เป็น ระบบแก๊สค่ะ อันนี้ก็คืออ่างล้างหน้า กระจกนะคะ แล้วก็ถังน้ำที่ฉีดก้นก็มีด้วยค่ะ โถส้วมก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็ มีถังขยะให้ด้วยจ้ะ บรรยากาศโดยรวมในห้องน้ำนะคะ อันนี้ห้องน้ำ บรรยากาศมองออกไปค่ะ ก็จะประมาณนี้ เมื่อกี้แม่บ้านบอกว่าตอนเช้ายังมีทะเลหมอกอยู่นะคะ ก็พรุ่งนี้ขอ ให้เรานั่งกันอยู่ตรงนี้แล้วก็เห็นวิวทะเลหมอกปังๆแล้วกันนะคะทุกคน แต่ว่าพรุ่งนี้เช้ากะว่า จะไปขึ้น เดินขึ้นดู หมอกบนภูผาหมอกค่ะ ซึ่งเป็นจุดชมวิวเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่า จะอยู่สูงกว่า ตรงโฮมสเตย์ที่เราพักค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปชมกันนะคะ
นี่นะคะ น่ารักมากเลย มีสบู่ให้ด้วยค่ะแหมพิมพ์ว่าเซเว่นกลางวิวโฮมสเตย์จ่าโบ่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าห้องพักนะคะทุกคน คือโฮมสเตย์ของเราโซนที่เราเลือกเนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นโซนห้อง 6 7 8 9 ค่ะ ซึ่งจะอยู่ล่างสุดเลยนะคะ ก็คือจะไม่มีโฮมสเตย์หลังไหนขวางวิวข้างหน้าค่ะ ก็คือพอโฮมสเตย์เราอยู่ล่างสุดใช่ไหมคะ พอพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาปุ๊บเราก็จะเห็นแบบ วิวทะเลหมอกแบบปังๆเลยค่ะ นี่นะคะ ก็เหตุผลที่เลือกหลังริมสุดก็เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ก็คือปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ ก็ถือว่าประทับใจค่ะ คือตอนนี้ประมาณ บ่ายโมงครึ่งนะคะ แต่ว่าพอนั่งเล่นหน้าที่พักหน้าโฮมสเตย์นะคะ ก็คือ มีลมรับ โชยเย็นมาแบบ ลมตีหน้าเบาๆค่ะทุกคนมันแบบ ฟินแล้วมีความสุขมากเลยค่ะ นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ผู้ชอบ มานอนพักแบบโฮมสเตย์ค่ะ นี่คือโซนห้องข้างบนนะคะ ห้อง 1 ห้อง 2 แล้วก็ห้อง 3 ค่ะ คือตอนแรกอะผู้ลังเลว่าจะพักห้องโซนห้อง 1 2 3 ดีหรือ 6 7 8 9 ดี แต่ว่าน้องที่เป็นหลานเจ้าของอะค่ะ บอกว่าเอาข้างล่างดีกว่าพี่ เพราะว่ามันไม่มี วิวบ้านบัง ซึ่งจริงค่ะ มองข้างบนก็คือเห็นภูเขาจริงๆนะคะ เห็นภูเขา แต่ว่ามันมีบ้านบัง ซึ่งวิวมันจะคนละแบบเลยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณหลานเจ้าของที่พักมากเลยค่ะ ที่แนะนำ ได้ถูกใจค่ะ ที่พักที่เราอยู่นะคะ เซเว่นกลางวิวจะไม่มีที่จอดรถค่ะ ก็อันนี้ก็คือจะเข้าทางนี้ทางร้านค้าก็ได้นะคะ หรือความจริงทางเข้าจริงๆต้องเข้าทางนี้ค่ะ ก็จอดรถนี่นะคะ ฝั่งตรงข้ามเลยค่ะทุกคนแห่อย่างนี้นะคะ แต่ห้ามเลยเส้นขาวออกมาค่ะ โอเคค่ะ นี่คือที่จอดรถฝั่งตรงข้ามค่ะ อันนี้นะคะ ที่พักเซเว่นกลางวิวค่ะ ก็ข้างบนนี่จะทาเป็นสีคล้ายๆเซเว่นเลยนะคะ ก็จะเป็นร้านของชำค่ะ ก็จะเป็น คุณลุงนาคนะคะ คุณน้านาคเป็นเจ้าของร้าน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาเราไปเดินขึ้นจุดชมวิวภูผาหมอกด้วยค่ะ แหม เดี๋ยวเราจะพาไป ดูจุดชมวิวนะคะ อันนี้เป็นพี่แม่ครัวค่ะ <laughs> นี่นะคะ ข้างบนนี้จะเป็นโซนทานข้าวค่ะ ที่นี่จะรวมอาหารเย็นนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ จะเป็นเซเว่นกลางวิวโฮมสเตย์นะคะ นี่ค่ะ ใครว่าบนดอยไม่มีเซเว่นคะ มีค่ะ ที่บ้านจ่าโบ่ก็มีเซเว่นนะคะ แต่เป็นเซเว่นกลางวิวค่ะทุกคน นี่นะคะ เขาก็จะทำเป็นจุดถ่ายรูปค่ะ เป็นแลนด์มาร์คของโฮมสเตย์ที่นี่เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นโต๊ะกาแฟนั่งทานข้าวนะคะ ฮั่นแน่ฮั่นแน่ สวยขนาดไหนต้องไปดูกัน นี่ค่ะเซเว่นกลางวิว ตอนนี้แดดแรงหน่อยก็จะมองไม่เห็น พี่แม่ครัวบอกว่าสักประมาณ 5 โมงเย็นก็มาทานข้าวเย็นได้แล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศตอนเย็นที่เรานั่งทานข้าวนะคะทุกคน มันสวยมากเลย นี่นะคะ
ไม่พอก็เติมได้ค่ะ
เอาเติมได้ด้วยเหรอคะ
ค่ะ
พี่แดงเชฟสุดสวย
อันนี้น้ำพริกคั่วทรายอะค่ะ
คั่วทราย
ค่ะ ถั่วแขก
อุ๊ยน่าทาน
ต้มมันฝรั่ง
พริกขั่วทรายใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถั่วอะไรนะคะ
ถั่วแขกค่ะ
ถั่วแขก
แล้วก็ต้ม
มัน
ต้มมัน
ต้มฟัก
ฝรั่ง
ฝรั่ง
ต้มมันฝรั่ง
อ๋อค่ะ
อุ๊ยน่าทาน
แล้วก็ข้าวโถหนึ่ง แล้วก็เติมได้ไม่อั้นด้วยนะคะ แหมอาหารที่โฮมสเตย์เซเว่นกลางวิวค่ะ ว้าว
จะเช็ดไหมหรือไม่เช็ดละ
แล้วแต่
น่ากินทุกอย่างเลยนะคะ ร้อนๆ ที่สำคัญเติมได้ไม่อั้นด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปทานกันค่ะ ทุกคนคะอันนี้เรียกว่าน้ำพริกคั่วทรายค่ะ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะคะ มันทำด้วยถั่วเน่า ถั่วลิสง ปลาแห้ง กุ้งแห้ง แล้วก็กระเทียมค่ะ เดี๋ยวไปลองชิมกันค่ะ อันนี้ก็ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นทอดใส่น้ำหม่าล่า น้ำจิ้ม พี่เอลองแล้วบอกว่าเด็ดมากเลยค่ะทุกคน หลังจากที่ลองชิมแล้วนะคะ อร่อยถูกใจมากเลยค่ะ โดยเฉพาะน้ำพริกคั่วทรายนี่นะคะ โห ราดบนไข่เจียวค่ะทุกคน พอราดบนไข่เจียวแล้วแบบอร่อยมากเลยค่ะ เหมือนกินไข่เจียวกับน้ำพริกเผา แต่อันนี้จะเป็นน้ำพริกคั่วทราย รสชาติมันก็จะแบบอร่อยเด็ดไปคนละแบบนะคะ แล้วก็ผัดถั่วเนี่ยค่ะ ผัดถั่วก็อร่อยนะคะ ถั่วไม่เหมือนบ้านเรา แล้วก็นั่งกินลมชมวิวไปนะคะ บรรยากาศสวยงามมากค่ะ นี่นะคะ เป็นบรรยากาศยามเช้าค่ะ หน้าที่พักนะคะ โอ้ ก็เห็นวิวทะเลหมอกเหมือนกันนะคะทุกคน สวยๆ ถ้าใครไม่ชอบเดินป่าจะดูหน้าที่พักอย่างเดียวก็ได้ค่ะทุกคน สวยมากๆ เซเว่นกลางวิวโฮมสเตย์ค่ะ ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ราคาห้องพักก็คือห้องเนี้ยนะคะ ก็คือคืนละ800ก็คือจะรวมอาหารเย็นด้วยนะคะ แล้วก็คือบวกเตียงเสริมก็คือเพิ่มอีก300บาทค่ะ ก็ถ้าใครสนใจก็มาพักที่เซเว่นกลางวิวโฮมสเตย์ได้เลยนะคะทุกคนก็เดี๋ยวจะแปะเพจที่ลิงก์ข้างล่างไว้ให้ค่ะทุกคน แล้วก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผู้ด้วยนะคะทุกคน แล้วไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย